ครับ สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนใกล้จะค่ำเนาะพี่น้องเนาะ กะหลังจากที่ไปธุระในเมืองมากับเจ๊นาวเนาะพี่น้อง ทางเจ๊นาวก็ไปหาหมอ เป็นนิ่ว แต่ว่าของเพิ่นมันสิหลุดออกเนาะพี่น้อง ส่วนของบ่าวเอื้อเนี่ยมันสิอยู่ไต ส่วนของเจ๊นาวเนี่ยอยู่ในพวกเยี่ยว เพิ่นเยี่ยวแล้วเพิ่นเจ็บ แล้วเพิ่นอันนี้ เพิ่นก็เลยไปหาหมอ แล้วก็ชวนบ่าวเอื้อไปเลยเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้กะว่าสิไปบุญบ้านใหม่กับเจ๊สี เจ๊ตุ๋ย เจ๊อำมาลาเพิ่น แต่ว่าพอมาฮอดเฮือนแล้วเมื่อยพี่น้อง ปวดหัวปวดหาง ก็เลยว่าบ่ไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าขอก่อนอื่นกะสิมาเฮ็ดคอกไก่ให้บ่าวน้ำเพิ่นพี่น้องเบิ่ง นี่ เฮ็ดไปมื้อวานนี่ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ เพิ่งได้แค่ครึ่งหนึ่ง มื้อนี้ก็เลยมาสานต่อให้มันแล้วซะ จะได้ขังไก่เพิ่น เพราะว่ามันไปสาพวกหมากฟักทอง หรือว่าเครื่องปลูกที่บ่าวเอื้อปลูกไว้ทางหน้าบ้านเนาะ ส่วนไก่ใหญ่ของเขาเจ้าก็บ่ได้มาวนดอก มีแต่ไก่เจ้าของนั่นแหละพี่น้อง วนทั้งครัว วนทั้งห้องน้ำ แบบบ่รู้ว่ามันเข้าไปอิหยัง แบบ ก็เลยว่าสิเฮ็ดคอกไก่ให้เธอให้มันแล้วซะเนาะพี่น้อง ย้านมันยากเวียก เทื่อว่าอนาคตต่อไปมันสิได้ไปหั้นไปนี่ แล้วเราก็สิได้ขังไว้ มันก็สิไคแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะพี่น้อง วันนี้ก็ทำคอกไก่ให้เจ๊น้ำเพิ่น เพราะว่าไปเอาสังกะสีมาเมื่อวานนี้พี่น้อง ตีอ้อมทางด้านนอกเนาะ ตีทางด้านหลัง ด้านข้าง ตีทางนั้น ส่วนนี้เอาเป็นผ้าสแลม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าสแลมไปเลยเนาะ แต่ว่าหลักก็ยังบ่ได้พอดอก แต่ว่าเอามาเสริมๆใส่ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปมัดตัวนี้ให้มันแล้ว สิได้เอาไก่เข้ามาขังเนาะบัดทีนี้ บ่าวน้ำก็อยู่ครัวพุ้นแหล้วพี่น้อง เพิ่นหิวข้าว เพิ่นหิวข้าว เพิ่นกินข้าวซะ เอาลวดก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ลวดเด้อ คันบ่ใส่ลวดแล้วอย่ามันนั่น เพราะว่ามันลมมันหยังเด้พี่น้อง ใส่ลวด ตอนนี้ต้องหาแนวมาตอกมาหยังลง นี่ก็จะมัด ทีแรกก็ว่าสิบ่เลี้ยงดอกพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นว่าเอาลงโลด เอาลงโลด ก็เลยเอาลงมาแต่บ้านเพิ่น ไก่พันธุ์กับไก่ลาดธรรมดา คันเอาไว้อยู่พุ้นผัดหนูกิน กากิน อิหยังกิน มันละบ่ยังหั้นเด้พี่น้อง เฒ่าแม่ก็เลยว่าเอาลงมา เอาลงมา มาเลี้ยงซะ เชือกอะไรอีก สิหาหลักมาใส่แถวนี้ ต้องหาเฮ็ดแนวตอกก่อน น้ำ น้ำ เอาน้ำมากินแหน่ บ่ น้ำมากินแหน่ นี่ใส่ง่ายแท้วะ อยากได้ก็มาเอาเอง อยากกินก็มากินเอง เนาะ กินหยังเป็นงัว คลิปเขาสิติดเหลือง เห็นหงส์บ่เอ้ย ผ่ามันฮ้อน ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วพี่น้อง เบิ่งประตูมันอยู่ทางพี้ แล้วเด้อพี่น้อง คอกไก่ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้เฮ็ดประตู นี่คอกไก่บ่าวน้ำนั่นเอง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เอาเข้ามานอนเนาะพี่น้อง นี่ทางในมัน มันเป็นคอกไก่เก่าเนาะ คืออยู่ได้เลยพี่น้อง แค่เอาเคลียร์ๆตรงนี้ออก แล้วก็ให้ไก่มานอน เพราะว่าคอกไก่อันนี้เป็นคอกไก่บ่าวอูด แต่ว่าเพิ่นฮื้ออันนี้ออก เพิ่นฮื้อตาข่ายออก บ่าวเอื้อก็เลยเอาผ้าสแลมมาใส่เนาะพี่น้อง แต่ว่าถามว่าผ้าสแลมเนี่ยดีบ่ ดีอย่างหนึ่ง เสียอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ดีตรงที่ว่ามันบ่หนาว ตกยามฮ้อนลมบ่เข้า ก็จะประมาณนั้นพี่น้อง ประมาณนั้น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเลี้ยงแต่ไก่หรือเพิ่นสิเลี้ยงเป็ดนำเด้อพี่น้อง จะคอยติดตามตอนนี้นะ ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้อง สิขออนุญาตจบคลิปซะก่อนพี่น้อง เข้าหดผักหดสวนเนาะ บรรยากาศยามแลง ตะเว็นตกแล้วพุ้น มื้ออื่นเฮาสิได้หักหมากข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊นาวสิเฮ็ดห่อกาบหมากข้าวโพด แล้วก็บ่าวเอื้อก็สิต้มหวานไปขายพร้อมกันเลยมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นนี่คือสิบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง มีแต่เฮ็ดหวาน ห่อกาบหมากข้าวโพด แล้วก็ไปหาขายหวานเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งบ่าวน้ำก่อนพี่น้อง ว่าเธอทำอะไร ทำไมไก่เธอมันฮ้องเจี๊ยบๆ อยู่ นี่เด้ ไก่น้อยเธอเอามาก็ใหญ่เติบไปได้พี่น้อง ส่ำกำปั้นเลย เธอทำอะไร ป๊าดโธ่ บ่าวน้ำหมกหน่อไม้ให้กินพี่น้อง
ฉันไม่ให้เธอกิน
ฉันจะกิน ทำไมถึงไม่ให้ข้อยกิน หึ <laughs> ก้มหน้าก้มตา งอนอะไร หือ ให้จักห่อ บ่
สองห่อ
ให้สองห่อ อันนี้คืออะไรล่ะ เต็มกะละมังเลยนะ
สบายดีทุกคน เครื่องแกง
<laughs> เครื่องแกงเจ้าคือบ่ใส่หมกซะ
ก็จะซื้อ
<laughs> ลากผักขะแยงข่อย <laughs> ว่าสิหมกหน่อไม้ ไปเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเฮ็ดคอกไก่ให้บ่าวน้ำ แล้วก็บรรยากาศยามแลงไว้ส่ำนี้ก่อนละกัน บ่สุขทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ เฮ้ย ขมุกขมุนด้วยกัน
สบายดี
เฮ็ดกับข้าว
คามดอันที่มันเบิดแล้ว